นะหินัสสติกัสสจิกัมมัง เอติหตังละพเตสุวามิ ทุกขังมินโท ปะระโลเก อัตตนิปัสสติกิปพิสการี กรรมของใครๆย่อมไม่สูญหายไปไหน ใครทำกรรมเช่นใดไว้ ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วหากทำทั้งดีและชั่วก็ย่อมได้รับผลทั้งดีและชั่วปะปนกัน ดังนั้นหากอยากมีวิถีชีวิตที่ราบรื่นสงบสุขก็จงพยายามทำแต่ความดีให้มากๆและละเว้นความชั่วทั้งหลาย เพราะความชั่วนั้นแม้เล็กน้อยก็อาจส่งผลให้ชีวิตเป็นทุกข์ได้ ดังเรื่องราวกฎแห่งกรรมของพระเถระสองรูปเมื่อสมัยครั้งพุทธกาลที่ถูกแรงกรรมเผาผลาญทำให้ชีวิตร่างกายของท่านต้องมีปมด้อย มีความทุกข์ทรมาน เดือดร้อนอยู่หลายภพหลายชาติ พระคุณเจ้ารูปแรกชื่อว่าท่านพระโมคคราช ท่านพระโมคคราชก่อนจะเข้ามาบวช ท่านเป็นกุลบุตรในตระกูลวรรณกษัตริย์ มีฐานะมั่งคั่ง เพียบพร้อมไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติและบริวารแวดล้อมแต่พอเริ่มเติบโตเป็นหนุ่ม ได้บังเกิดโรคร้ายขึ้นในผิวกายของท่าน โรคนั้นคือโรคเรื้อน ผิวหนังตกสะเก็ดเป็นแผล มีน้ำเหลืองแสบคัน เกาจนเลือดไหล รักษาเท่าไหร่ก็รักษาไม่หาย ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้คนที่พบเห็นบางคนก็แสดงอาการรังเกียจเดียดฉัน ไม่อยากเข้าใกล้ ท่านจึงบังเกิดความทุกข์หนัก ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ จนในที่สุดท่านได้ตัดสินใจหลบลี้หนีหน้าผู้คน ออกไปบวชเป็นพราหมณ์ประพฤติธรรม เพื่อหาทางระงับดับทุกข์ของตน การต่อมาท่านได้มีโอกาสฟัง thamnu onprasert ของพระพุทธเจ้า แล้วบังเกิดความเลื่อมใสได้ดวงตาเห็นธรรม จึงขอบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงพระเมตตาบวชให้ท่านด้วยวิธีการที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือทรงตรัสว่า ดูก่อนโมคคราช เธอจงมาเป็นภิกษุเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระภิกษุหนุ่มโมคคราชครั้นบวชแล้วก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยบุญเก่าแต่ปางก่อนของท่านที่มีอยู่ได้ส่งผลให้ท่านได้บรรลุคุณธรรมอันวิเศษสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลคือพระอรหันต์ภายในเวลาไม่นาน แต่ แต่แม้จะสำเร็จคุณธรรมอันสูงสุดแล้วโรคร้ายคือโรคเรื้อนนั้นก็ยังคงไม่หายเบียดเบียนท่านอยู่ตลอดเวลา เหล่าพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนเมื่อเห็นท่านแล้วก็ต่างแสดงอาการรังเกียจไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากเสวนาด้วยท่านพระโมคคราชเถระจึงไม่อาจจะอยู่ร่วมกับพระภิกษุในพระวิหารเชตวันและพระอารามอื่นๆได้ ท่านจึงหลีกเร้นไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวไม่อยู่รวมกับใครๆจีวรที่ท่านสวมใส่ก็เป็นจีวรเก่าขาดปะแล้วปะอีกเป็นผ้าที่เขาทิ้งแล้วตามกองขยะตามป่าช้าท่านไปเก็บเอามาซักมาเย็บติดกันแล้วย้อมด้วยเปลือกไม้พอห่มคลุมปกปิดร่างกายกันความหนาวร้อนตามพระวินัยบัญญัติผ้าจีวรของท่านเป็นผ้าจีวรสีเศร้าหมองไม่ผ่องใสเก่าๆปอนๆ วันหนึ่งท่านได้เข้าฌานสมาบัติคือปุพเพนิวาสานุสติญาณอันเป็นญาณวิเศษตรวจดูบุพกรรมของตนเองว่าทำไมหนออาตมาจึงมีกรรมเป็นโรคเรื้อนที่สังคมรังเกียจต้องมีปมด้อยรักษาไม่หายเช่นนี้ พระโมคคราชเถระดำริดังนั้นแล้วจึงเข้าฌานตรวจดูวิบากกรรมในอดีตชาติของตน แล้วท่านก็ได้พบถึงสาเหตุว่ามีดังนี้ ในอดีตกาลนานแสนนานมาแล้วเมื่อครั้งสมัยพระพุทธเจ้าผู้มีพระนามว่าสมเด็จพระปทุมมุตตระท่านพระโมคคราชนี้ได้เกิดเป็นชายยากจนเร่ร่อนคนหนึ่งไม่มีบ้านไม่มีเรือนยังชีพด้วยการใช้แรงงานแลกข้าวปลาอาหารอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างอดมื้อกินมื้อหาความสุขมิได้มีอยู่คราวหนึ่งได้เร่ร่อนไปอาศัยพักนอนอยู่ใต้ถุนศาลาในพระอารามแห่งหนึ่งซึ่งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายท่านใช้เป็นที่พำนักและฉันภัตตาหารทำกิจพระศาสนาเป็นศาลาใต้ถุนสูงเมื่อท่านได้ไปพักอาศัยอยู่พระภิกษุท่านก็เมตตาไม่ขับไล่ด้วยเห็นว่าท่านไม่มีที่พักแต่ครั้นพอไปอยู่แล้วชายเร่ร่อนยากจนผู้นี้แทนที่จะช่วยดูแลรักษาความสะอาดของอาคารสถานที่อันเป็นของสงฆ์กลับไปทำในสิ่งที่ไม่สมควรนั่นคือได้ทิ้งขยะเศษอาหารเรี่ยราดไม่เก็บไม่กวาดอีกทั้งยังชอบก่อกองไฟใต้ถุนศาลาเสมอเสมอทำให้บังเกิดควันไฟฟุ้งตลบอบอวนจนพื้นศาลาสกปรกเลอะเทอะเต็มไปด้วยควันและเขม่าวไฟ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็บ่นก็ติเอาว่า นี่เจ้าคนเร่ร่อน เจ้ามาอาศัยใต้ถุนศาลาวัดอยู่ แต่ไม่ช่วยรักษาความสะอาดเลย กลับมาสร้างความสกปรก ก่อไฟควันตลบเช่นเนี้ยไม่เป็นการสมควรนะ ชายเร่ร่อนครั้นถูกพระบ่นว่าแทนที่จะสำนึกรู้สึกตัว กลับโกรธไม่พอใจ คิดว่าพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้รังเกียจเดียดฉันหาทางกลั่นแกล้งขับไล่ตน เขาคิดแล้วก็แสดงท่าทางฮึดฮัดเฝ้าเพ่งโทษติเตียนพระภิกษุสงฆ์ในพระอารามแห่งนั้นด้วยกาย วาจาและใจ ด้วยกรรมอันเกิดจากการทำความสกปรกและก่อไฟเป็นควันรมใต้ถุนศาลาวัดนี้จึงส่งผลทำให้ท่านเมื่อบังเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อๆมาจึงกลายเป็นโรคเรื้อนโรคร้ายมีผิวกายสกปรกด้วยตุ่มสะเก็ดหนองมีน้ำเหลืองเยิ้มคันและปวดแสบปวดร้อนอยู่ตลอดเวลาเป็นโรคเรื้อนติดต่อกันถึงห้าร้อยชาติอันเป็นผลแห่งบาปกรรมครั้งนั้น ท่านพระโมคคราชเถระครั้นได้รับรู้ถึงวิบากกรรมในอดีตชาติของตนแล้วก็บังเกิดธรรมสังเวชสลดใจอดทนยอมรับชดใช้กรรมนั้นไปตราบจนกระทั่งสิ้นชีวิตละสังขารเข้าสู่แดนพระนิพพาน ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอ่ยได้ฟังเรื่องราวอดีตกรรมของท่านพระโมคคราชแล้วจงนำมาใคร่ครวญสังวรเถิดเราไปพักอาศัยสถานที่แห่งใดซึ่งเป็นสาธารณสถานเช่นศาลาริมทางศาลาท่าน้ำหรือวัดวาอารามอันเป็นเขตของสงฆ์จงระมัดระวังอย่าไปทิ้งเศษขยะเกลื่อนกลาดอย่าไปขูดไปขีดไปเขียนอย่าไปบ้วนน้ำหมากน้ำลายอันเป็นสิ่งสกปรกเลอะเทอะลงในพื้นที่เพราะจะเกิดวิบากเป็นอกุศลทำให้ต้องมาบังเกิดเป็นโรคผิวหนังไม่สวยไม่งามเป็นปมด้อยแห่งชีวิตจึงขอให้พวกเราจงระวังจะได้ไม่ต้องรับวิบากกรรมดังเช่นท่านพระโมคคราชที่ได้เล่ามานี้ ยังมีอีกรูปหนึ่งเป็นพระเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลเช่นเดียวกันท่านรูปนี้ชื่อพระละกุณกะภัททิยะก่อนที่ท่านจะบวชท่านเป็นหนุ่มในตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากมีความเป็นอยู่ผาสุกสมบูรณ์พร้อมทุกประการ ท่านมีเสียงพูดที่ไพเราะมากใครได้ยินเสียงพูดของท่านก็จะพากันชื่นใจชื่นชมว่า อ๋อหนุ่มคนนี้เสียงไพเราะเหลือเกินแต่ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็มีปมด้อยอย่างสุดที่จะแก้ไขที่ไม่อาจจะรักษาให้หายได้ ปมด้อยที่ว่านั้นก็คือเมื่อย่างเข้าวัยหนุ่มแม้จะอายุ ยี่สิบ ปีแล้วแต่ร่างกายของท่านกลับไม่สูงไม่โตเต็มตามวัยตัวของท่านกลับเล็กและต่ำเตี้ยมีขนาดเท่ากับเด็กอายุเพียงเก้าขวบสิบขวบเท่านั้นเองคนทั้งหลายเมื่อเห็นท่านแล้วก็ต่างคิดว่าท่านเป็นเด็กอยู่ร่ำไป ชอบล้อเลียนชอบเอามือจับหัวลูบหัวเขย่าหัวท่านเล่นด้วยความเอ็นดู ทำให้ท่านต้องเดือดร้อนรำคาญและอับอายต่อร่างกายอันต่ำเตี้ยผิดธรรมชาติของตัวเองเสมอเสมอทุกเมื่อเชื่อวัน การเวลาต่อมาชายหนุ่มวัยยี่สิบปีแต่ตัวเตี้ยนี้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วบังเกิดความเคารพเลื่อมใสดวงตาเห็นธรรมขอบวชเขาก้มกราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าประนมมือเอ่ยว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเจริญข้าพระองค์เห็นภัยในวัฏสงสารไม่ปรารถนาจะอยู่ในเพศฆราวาสข้าพระองค์ต้องการดำเนินตามรอยพระยุคลบาทขอทรงได้โปรดเมตตาบวชให้ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นพระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นบารมีอุปนิสัยของชายหนุ่มผู้มีรูปร่างเตี้ยเล็กผู้นี้ว่าจะได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุดจึงทรงประทานอุปสมบทให้ด้วยการตรัสว่า ดูก่อนละกุณดกะภัททิยะเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระภิกษุหนุ่มละกุณดกะภัททิยะครั้นได้บวชแล้วท่านก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยความภาคเพียรอยู่ในพระอารามคือเชตวันมหาวิหารซึ่งมีพระภิกษุมากมายนับร้อยพักปฏิบัติธรรมอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สร้างความรำคาญต่อวิถีชีวิตของท่านมากนั่นคือพระภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชนทั้งหลายชอบล้อเลียนชอบเอามือมาจับหัวลูบหัวเขย่าหัวของท่านเล่นเสมอเสมอพระบางรูปที่ไม่รู้จักท่านก็คิดว่าท่านยังเป็นสมณเณรอยู่ร่ำไปท่านพระละกุณดกะภัททิยะจึงได้หลีกเร้นหนีออกจากพระอารามไปปลีกวิเวกอยู่ตามป่าตามโคนไม้แล้วภาคเพียรปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์จนในที่สุดก็สามารถบรรลุคุณธรรมวิเศษเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงฌานสมาบัติได้ในเวลาไม่นาน เมื่อสำเร็จธรรมอันสูงสุดแล้วท่านก็ออกจากป่ามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระวิหารเชตวัน พระภิกษุปุถุชนทั้งหลายเมื่อเห็นท่านมาก็บังเกิดความเอ็นดูบางรูปก็หยอกล้อเอามือลูบหัวเขย่าหัวท่านเล่นและทักทาย สามเณรน้อยหายไปไหนมากลับมาแล้วเหรอ พูดอย่างนี้แล้วก็หัวเราะกันโดยหารู้ไม่ว่าพวกตนได้ล่วงเกินพระอรหันต์เอามือลูบหัวเขย่าหัวพระอรหันต์เล่นเสียแล้วเป็นกรรมที่ไม่บังควรเลย ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องดังกล่าวแล้วจึงตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายผู้คะนองไม่สำรวมกายวาจาใจเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลกุณฑกะภัททิยะบุตรของเราท่านบรรลุธรรมอันสูงสุดแล้วท่านเป็นพระเถระผู้ประกอบด้วยคุณธรรมเธอทั้งหลายจงรับรู้และอย่าล่วงเกินท่านอีกนับแต่นี้เป็นต้นไป พระภิกษุปุถุชนทั้งหลายเมื่อได้ยินกระแสพระดำรัสของพระพุทธองค์ก็ต่างพากันสะดุ้งสลดใจต่อการกระทำของพวกตนพากันก้มกราบขอขมาขออโหสิกรรมให้ท่านพระลกุณฑกะภัททิยะยกโทษให้ด้วยความสำนึกผิด ท่านก็ยกโทษให้โดยกล่าวว่า อาตมางดโทษแก่ท่านทั้งหลายขอโทษภัยทั้งปวงจงอย่ามีแก่ท่านทั้งหลายเลย เสียงของท่านพระลกุณฑกะภัททิยะเถระไพเราะเพราะพริ้งมากเวลาท่านพูดท่านแสดงธรรมเสียงของท่านไพเราะจับจิตจับใจ ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเอตทัคคะคือเลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลายในด้านมีเสียงสำเนียงที่ไพเราะไม่มีใครเทียบได้อยู่มาวันหนึ่งท่านพระลกุณฑกะภัททิยะเถระได้ใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณอันเป็นญาณที่ประเสริฐวิเศษตรวจดูบุพกรรมของท่านในอดีตชาติโดยท่านดำริว่า ทำไมหนออาตมาจึงบังเกิดเป็นคนตัวเตี้ยผิดมนุษย์มนาแต่มีเสียงไพเราะเช่นนี้ อธิษฐานจิตดังนั้นแล้วท่านก็ได้รับรู้บุพกรรมในอดีตโดยฉับพลันว่านานแสนนานมาแล้วในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆซึ่งมีพระนามว่าพระผุสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว ในครั้งนั้นชาตินั้นท่านได้บังเกิดเป็นนกดูว่าวในแดนหิมพานต์อยู่มาวันหนึ่งท่านได้บินไปเห็นพระผุสสะพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ณโคนไม้เมื่อเห็นแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสบินไปจิกไปคาบเอามะม่วงสุกผลหนึ่งในแดนป่ามาถวายพระพุทธองค์ สมเด็จพระผุสสะพุทธเจ้าทรงรับมะม่วงจากนกดูว่าวแล้วก็ฉันฉลองศรัทธาด้วยพระอาการอันสำรวมน่าเลื่อมใส นกดูว่าวป่าเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความปลาบปลื้มปิติใจเป็นล้นพ้น เกาะกิ่งไม้ร้องเพลงขับกล่อมท่านด้วยเสียงอันไพเราะของตนเป็นเวลานาน ครั้นพ้นจากชาตินกดูว่าวแล้ว ท่านได้บังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลานานนับพันปี กาลเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งถึงกาลสมัยของพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง มีพระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาอดีตนกดูว่าวตนนั้นได้จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ โดยได้บังเกิดเป็นมหาอมาตย์ผู้มากมีบารมี มีผู้เคารพเชื่อถือมาก อยู่มาวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงดับขันธปรินิพพาน มหาชนทั้งหลายในแว่นแคว้นต่างประชุมกัน วางแผนสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชา โดยวางแผนกันว่า พวกเราทั้งหลาย เรามาสร้างพระบรมธาตุเจดีย์กันเถอะ สร้างพระบรมธาตุเจดีย์เป็นพุทธบูชา สร้างให้สูงเสียดฟ้าเลย สร้างให้สง่าให้งดงาม เห็นด้วย เห็นด้วย สร้างให้สูงสูง จะได้มองเห็นได้ไกลๆ คนจะได้กราบไหว้บูชากัน ประชาชนชาวเมืองตกลงกันดังนั้นแล้ว ต่างก็เรี่ยไรทรัพย์จากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้ช่างออกแบบแปลน เตรียมก่อสร้างองค์พระบรมธาตุเจดีย์อย่างวิจิตรงดงาม ครั้นถึงเวลาจะก่อสร้าง ท่านมหาอำมาตย์แห่งเมืองได้มาเห็นแบบแปลนก็ติติงและห้ามปรามขึ้นว่า อะไรกัน ท่านทั้งหลาย จะสร้างให้สูงเสียดฟ้าไปทำไมเล่า รู้ไหม การสร้างพระเจดีย์สูงๆน่ะทำได้ยากลำบากนะ เสียไม้เสียอิฐเสียปูน อีกทั้งเวลาบำรุงรักษาในภายหลังก็ยาก จงทำเป็นพระเจดีย์รูปเตี้ยๆก็พอแล้ว ไม่ต้องทำสูงหรอก จงทำตามคำสั่งของเรานะ มา เราจะออกแบบให้ใหม่ จะได้ไม่สิ้นเปลือง จะได้เสร็จเร็วๆ หากชำรุดก็ซ่อมแซมได้ง่าย พูดบอกแล้ว ท่านมหาอำมาตย์ก็ออกแบบใหม่ โดยลดขนาดพระบรมธาตุเจดีย์นั้นลงตามความพอใจของตน มิสนใจคำทัดทานและความศรัทธาของปวงชน การต่อมาเมื่อพระบรมธาตุเจดีย์พระองค์นั้นสร้างเสร็จ จึงกลับกลายเป็นทรงเตี้ยๆ ไม่โดดไม่เด่น ไม่สูงสง่า อย่างที่ปวงชนผู้ศรัทธาทั้งหลายต่างคาดหวังไว้ สร้างความเสียใจให้กับผู้คน ด้วยวิบากกรรมที่ถืออำนาจขัดศรัทธาของมหาชน สั่งลดขนาดความสูงของพระบรมธาตุเจดีย์ในครั้งนั้น ผลของวิบากกรรมจึงส่งผลให้มหาอมาตย์เกิดใหม่ไม่ว่าในชาติใดๆ ท่านต้องมีร่างกายต่ำเตี้ยผิดมนุษย์มนาทั่วไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งชาติสุดท้ายได้มาเกิดเป็นพระละกุณฑกะภัททิยะในพระศาสนาของสมเด็จพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าของเรานี้ ท่านก็ยังคงต้องรับผลวิบากกรรม เกิดเป็นคนตัวเล็กต่ำเตี้ยชดใช้วิบากกรรมจนกระทั่งสิ้นชีวิตละสังขารสู่แดนพระนิพพานจึงพ้นจากวิบากกรรมอันเป็นอกุศลนั้นได้อย่างถาวร ท่านสาธุชนทั้งหลายฟังเรื่องราวของท่านพระโมคคราชและท่านพระลกุณฑกะภัททิยะแล้วจงได้ใคร่ครวญสังวรเถิด อากตังทุกกตังเสยโย ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วอย่าทำเลยเพราะความชั่วจะทำให้เราต้องเดือดร้อนในภายหลังกตัญจะสุกตังเสยโย ทำแต่ความดีไว้เถิดเพราะความดีจะส่งผลอันเป็นสุขไม่ทำให้เราเดือดร้อน ใครผู้ใดที่เคยทำความชั่วไว้ถึงจะเหาะหนีไปบนนภาอากาศถึงจะดำมุดหนีลงไปใต้ทะเลมหาสมุทรหรือจะหลบซ่อนเข้าไปอยู่ในถิ่นถ้ำซอกภูเขาที่ลี้ลับก็ไม่อาจมีวันจะรอดพ้นจากวิบากกรรม เพราะไม่มีแผ่นดินใดสักส่วนที่คนทำชั่วไว้แล้วจะพ้นจากผลแห่งความชั่วนั้นได้จะต้องรับผลกรรมแน่นอน ปุญญันเจปุริโสกะยิรา กะยิราเถนังปุนับปุนังตัมหิฉันทังกะยิราทะสุโขปุญญสะอุจจโย เราทั้งหลายควรทำแต่บุญควรหมั่นทำบุญบ่อยๆและควรทำความพอใจในบุญนั้นอยู่เสมอเพราะการสั่งสมบุญจะนำความสุขมาให้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า จงอย่าดูหมิ่นประมาทว่าบาปเล็กน้อยจะไม่มีผล หม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยดได้ฉันใดคนพาลทั้งหลายเมื่อสั่งสมบาปแม้วันละเล็กละน้อยพอนานๆเข้าชีวิตของเขาก็ย่อมจะเต็มด้วยบาปได้ฉันนั้น และ ท่านกัลยาณมิตรทั้งหลายเอ่ย จงอย่าดูหมิ่นบุญเล็กบุญน้อยว่าจะไม่มีผลเพราะแม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยดได้ฉันใด คนมีปัญญาหากมันทำบุญไว้ทีละเล็กทีละน้อยในไม่ช้าชีวิตของเขาก็จะเต็มไปด้วยบุญได้ฉันนั้น สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ